Okay. Yeah.
สวัสดีครับผมนะครับพบกันอีกแล้วนะครับในการมาพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับหนังนะครับ แน่นอนครับต้องติดตามเรื่องสัปเหร่อนะครับเพราะว่านะครับมีการเปิดรายได้นะครับในการเข้าฉายถึง สี่สิบหก วันนะครับ คำนี้ สี่สิบหก วันก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่น้องต้องเตผู้กำกับสัปเหร่อนะครับได้โพสต์นะครับ ออบอกว่านะครับ การได้รายได้นะครับ ในการเข้าฉายสัปเหร่อ สี่สิบหก วันนะครับกวาดรายได้ไป เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับนะฮะ โอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าเอาเป็นว่านะฮะ นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับ ทีมสร้างหนังจักรวาลไทยบ้านครับ เรียกว่าสัปเหร่อได้มาทำให้ทุกอย่างของจักรวาลไทยบ้านไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นหนังเป็นเพลงนะครับ เรียกว่าได้ประโยชน์กันไปทั่วหน้าเลยนะครับ หนังเอ่ยการรีวิวเอ่ยการ reaction เพลงเอ่ยโอ้โหครับรู้ไปทั่วโลกแล้วนะครับ ยังไม่พอนะครับ ที่บอกว่าฉายมาแล้ว สี่สิบหก วันใกล้ๆจะทยอยลาลง และสิ่งที่ยังจะต้องดูต่อนะครับก็คือ หลังจากนั้นครับหนังนี้จะถูก นะเรียกว่าสร้างรายได้ไปอีกหลายรูปแบบนะครับ นะไปอีกหลายรูปแบบนะครับที่แน่นอนครับตอนนี้มีเก้าประเทศนะครับนำไปฉาย นะครับ ก็ต้องดูการสรุปอย่างนี้อีกว่าสายของหนังเนี่ยนะครับในการไปฉายต่างประเทศนี้จะขนาดไหน นะครับ ยังไม่นับที่ลาวนะครับลาวเรียกว่าตั้งแต่ไปฉายเรียกว่าได้ เงินมากกว่าหนังฮอลลีวูดนะครับ ทุนสร้างสิบห้าล้านบาทงบตอนแรกนะงบเพื่อโฆษณานะครับหนึ่งล้านบาทตอนนี้ทำรายได้ไปเจ็ดร้อยยี่สิบล้านบาท ก็คงได้ไปเรื่อยๆครับวันก่อนก็บอกได้ไปอีกสามสิบกว่าล้านนะฮะโอ้ยังยังได้ไปเรื่อยๆนะครับลองดูเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ หรือเปล่านะอาจจะทะลุแปดร้อยล้านก็ได้นะครับยังไม่เชื่อนี่ยังไม่นับเงินจากการ ขายหนังลักษณะอื่นๆนะครับที่จะเข้ามาเนาะเรียกว่านี่คือสมกับการเป็น fever มากระตุ้นหนังไทยให้มันรู้สึกว่านะครับมีความสุขกับหนังไทย นะครับเรื่องอื่นจะทำได้ไหมผมว่ายากครับ ต่อให้ธี่หยดเองก็จะฉายได้ขนาดนี้ก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าธี่หยดเองก็เป็นเรื่องเฉพาะของหนังผีก็ต้องคนเข้าไปดูก็แค่จะบอกว่านี่มันสร้างได้น่ากลัวโหดร้ายน่ากลัวหรือไม่เพื่อเทียบกับหนังผีทั่วๆไป นะครับส่วนโปรโมชั่นแน่นอนครับ ก็ได้ประโยชน์จากพระเอกแต่หนังนี้ครับ สัปเหร่อพูดเมื่อไหร่ก็งง นักวิจารณ์ทั้งประเทศก็ยังงงอยู่ว่าอะไรที่ทำให้คนไทยตื่นตะลึงตื่นดูในเรื่องนี้อย่างมากมายจนขนาดที่ว่า คณะรัฐมนตรีก็ยังจำเป็นต้องมาดูเพราะว่ามันต้านกระแสสัปเหร่อไม่ไหวนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่เกิดขึ้นนะครับ หนังเรื่องสัปเหร่อเรียกว่าบุกไปทุกอนูของแพลตฟอร์มต่างๆมีบุคคลเข้าไปกดไลค์กดแชร์มีคนอะไรต่างๆมากมายนะครับเรียกว่าทะลุเป้าทีเดียวนะครับมีคนกดไลค์เนี่ยนะไม่รู้กี่ล้านนะครับลักษณะแบบนี้นะคือทุกจุดมันทำลายสถิติหมดเลย ดังนั้น แน่นอนครับ ผู้อำนวยการสร้างนะครับแล้วก็ทีมงานเขาก็ไม่ได้คาดหวังไง ดังนั้นอันนี้ต่อให้หนังต่อไปไม่เป็นอย่างนี้มันก็ไม่ใช่มีปัญหาครับเพราะว่าเขามีความสุข เขาไม่ได้คาดหวังที่จะได้ขนาดนี้ไง ดังนั้นมันคือความสุขทุกอนูเนื้อของความสุขแล้วก็คุณภาพของนักแสดงเองต่อไปก็คงอยู่ดีมีสุข คือในหนังเรื่องนี้ มันพูดเมื่อไหร่ก็ไม่จบนะครับไม่ว่าจะพูดเรื่องนักแสดง นักแสดงก็ไม่มีใครรู้จักด้วยซ้ำ ถ้าไม่ใช่สายของเขานะครับต้องเป็นจักรวาลไทยบ้าน สภาพการเดินเรื่องสภาพการทำหนังแบบเรียว กำลังจะถูกนำมา ดูในหลายเรื่องแน่นอน เอาเป็นว่าเรื่องนี้ส่วนตัวบอกว่าไม่ใช่เรื่องผี แต่มีผีประกอบจริงๆสาระในการหนังนี้คือจะเล่าเรื่องไปในจินตนาการ การต่อภาคกันอย่างแข็งแรง ส่วนเทคนิคการสร้างหนังนะครับบอกไว้เลยว่าแทบไม่มีอะไรที่ต้องลงทุนขนาดใหญ่ แต่เขาทำในสิ่งนี้สำเร็จผมท้าได้เลยว่าหนังต่อไปในอนาคต หนังลงทุนขนาดสิบห้าล้านบาทเนี่ย ไม่สามารถทำเงินได้อย่างนี้หรอกครับคุณต้องลงทุนถึงหนึ่งร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านครับเพื่อจะได้เจ็ดร้อยล้านนะครับอันนี้มันเป็น fever fever แบบว่าทำให้ทุกคนต้องไปดูแต่หนังแบบนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เช่นมีคนพูดไทยอยู่คนเดียวคือพระป่องนอกนั้นอีสานล้วนๆแต่ได้รับการตอบรับทั่วประเทศ ดังนั้นเรื่องนี้จับตามองครับว่า จนกว่าจะออกจากโรงทั้งหมด จะได้เจ็ดร้อยเท่าไหร่ล้านนะเออนะฮะเอาเป็นว่าพูดไปก็งงนะ ผมว่าหนังต่อไปจะอะไรก็น่าจะทำได้ยากครับหนังเป็นกลุ่มหนังผีหนังอะไรก็แล้วแต่ไม่น่าจะถึงเจ็ดร้อยล้านนะ ผมเชื่อนะครับเพราะว่า ในหนังสัปเหร่อมันมีเสน่ห์ของมันที่อธิบายไม่ได้ หนังสัปเหร่อมันเป็น อะไรที่ครบรสคุณจะเอารสแบบไหน นะครับเอารถแบบไหนไม่ใช่สองแถวนะครับ รถ คือความสนุกอะเอาเป็นว่ามันกลมกล่อมจนสนุก ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ ยิ่งไม่คาดหวังยิ่งสนุก แล้วก็ซึมซับไปในสิ่งที่เขาเล่าเรื่องเล่าให้เป็นจินตนาการถ้าเกี่ยวกับเรื่องผี ฉากหนังสัปเหร่อมันก็มีบางตอนนะครับ ที่เรียกว่าโอ้โหสยดสยองนะฮะตอนเลือดพุ่งออกมาน่ะนะฮะนั่นคือทำได้ดีมาก นอกนั้นก็ไม่ต้องไปคิดว่าเป็นหนังผีเป็นหนัง บวกตลกไปนิดหนึ่งให้มันเกิดสีสัน แต่สิ่งที่เขาทำให้เราดำดิ่งลงไปได้เยอะก็คือเรื่องอารมณ์ ความรักความรู้สึก ระหว่างหนุ่มสาวกับระหว่างรักของพ่อของแม่ ที่มีต่อลูกแล้วก็การอธิบายในสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่ให้เห็นว่าเด็กยุคใหม่น่าจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น ถ้ามีหนังแบบนี้นะครับผมว่ามันจะดึงเยาวชนให้มาสนใจมากขึ้นอย่างง่ายๆด้วยการวิธีเล่าหนังนะครับ บางทีเด็กๆเนี่ยไปบังคับให้ดูอย่างนี้อาจจะซึมซับไม่ได้แต่วิธีของหนังเนี่ยมันทำให้คนซึมซับได้ ร้องไห้กันกระจองงอแงครับ ทำได้ดีมากในส่วนนี้นะดังนั้น ดังนั้นสัปเหร่อก็จะเป็นหนังที่สร้างสถิติทิ้งไว้ครับนี่แหละครับคือสัปเหร่อนะครับเรียกว่าจะปิดลงแล้วนะครับ ตอนนี้ฉายมาแล้วสี่สิบหกวันทำเงินไปเจ็ดร้อยยี่สิบล้านบาท ยังไม่พอนะครับ ยังมีสายหนังไปต่างประเทศอีกมากมาย ผมว่า อีกแค่สามร้อยล้านเนี่ยไม่น่าจะ หนักมาก กับสัปเหร่อถ้าจะรวมกับการไปฉายต่างประเทศ นะครับแล้วองค์คาพยพของสัปเหร่อแล้วก็จักรวาลไทยบ้าน นะครับหรือเซิร์ชมิวสิกเนี่ยยังจะทำเงินไปอีกมากมายนะครับ นานๆนะจึงจะมีปรากฏการณ์อย่างนี้อยากให้ทุกหนังมีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น นะครับโดยไม่ต้องเทียบอะไรกัน เพราะสัปเหร่อได้ทำให้เห็นแล้วที่เหลือคุณก็ใช้ความสามารถเราเองครับทุนน้อย ดาราคนรู้จักน้อย แต่ทำได้อย่างนี้ผมว่าไม่มีใครทำได้ครับ เอาไปว่ายกให้เขาแล้วครับเป็นปรากฏการณ์สัปเหร่อครับผมโอเค อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ